ครับ <laughs> ท่านแต้มวางมาดขับเบนซ์ <laughs> วางมาดขับเบนซ์ผมไม่รู้ว่าแม่นผ่อนหมดหรือยังก็ไม่รู้นะไม่ได้ซื้อสดแน่มาอย่างเงี้ย <laughs> วางมาดใส่สูทใส่อะไรนะวางใส่สูทใส่อะไรเนี่ย <laughs> วางมาดฉีดน้ำหอมก็น้ำหอมได้มาฟรีๆก็ฉีดไปเจอกันก็กลิ่นน้ำหอมที่แต้มไม่ซ้ำกันนาทีนะครับ แต่เวลา เวลา ท่านแต้มไปวิพากษ์วิจารณ์คดีเนี่ย ก็ก็เหมือนผมเนี่ย หนึ่งเขาจะทดสอบจะทดลองอะไรกันยังไงมันไม่ทำให้รูปคดีเปลี่ยนไปได้หรอกครับนะฮะเพราะว่า คือ แหม คน คนที่จะลื้อคดีคุณแตงโมเนี่ย มันก็สงสัยผมเองก็สงสัย เฮ้ยคนมันตกเรือ คนมันตกเรือแล้วมึงนั่งในเรือมึงไม่รู้เชียวเหรอ คนตกเรือเนี่ยไอ้ห่า ไม่ใช่แก้วตกนะ คนตกเรือเนี่ยมึงไม่โดดไปช่วยเชียวเหรอ นะผู้ชายที่
ต้องบอกว่าเรื่องราวของคุณแตงโมนิดากลับมาเป็นประเด็นและค่อนข้างที่จะถูกพูดถึงในเรื่องว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของคุณแตงโมมันเกิดจากความประมาทของคนบนเรือจริงไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันคือความตั้งใจต้องบอกว่าเรื่องราวตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันเข้มข้นมากเนื่องจากว่าตอนนี้มีกลุ่มของคุณนวัดซึ่งเป็นกลุ่มของมิสแกนได้มีงานมาร่วมเนี่ยร่วมมือกับทั้งคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพลอาจารย์ปานเทพคุณสนธิต่างๆนานาซึ่งพรุ่งนี้นะฮะคุณผู้ชมคุณสนธิเนี่ยจะเปิดบ้านพระอาทิตย์ต้อนรับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยคุณผู้ชมกับคดีคุณแตงโมรวมถึงคุณหมอธวัชชัยด้วยก็จะมีการร่วมกินข้าวแล้วก็มีการเปิดพื้นที่ให้สื่อเนี่ยเข้าไปสัมภาษณ์แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยมิสแกนมีส่วนสำคัญคุณผู้ชมเนื่องจากว่าสาวมิสแกนจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดคนนะคุณผู้ชม จะมีการร่วมมือและก็มีการเหมือนว่าประท้วงเพื่อแสดงพลังคุณผู้ชมในการร้องเรียนในการรื้อคดีแตงโมเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้น่าติดตามจริงๆคุณผู้ชมแต่มันมีอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องมุมมองคุณผู้ชมที่ท่านเรวัชกลิ่นเกษรเนี่ย ออกมาแชร์นะฮะแล้วออกมาพูดถึงรูปคดีของคุณแตงโมว่ามันจะรื้อได้ไหมสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยมันจะเป็นยังไงท่านเรวัชเนี่ยมองนะผู้ชมว่าคดีนี้เนี่ยหนึ่งเลย รู้สึกสงสารคุณแตงโมมาก สงสารจับใจ กับสิ่งที่คุณแตงโมเนี่ย ได้รับก็คือความยุติธรรมที่แท้จริงเนี่ย มันได้รับจริงหรือไม่ ท่านเรวัชมองนะและตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้มีผู้ชายเนี่ยอยู่ในเรือเนี่ยสามคนอย่างที่เราทราบ และตอนที่คุณแตงโมตกเรือไปเนี่ยจำนวนสิบวิที่มีการทดสอบกันเนี่ย ทำไมนะสิบวินั้นผู้ชายในเรือถึงไม่ช่วยหรือไม่มีความกระตือรือร้นที่จะช่วยเนี่ย คุณแตงโม ซึ่งท่านเรวัชก็เลยมองว่าเรื่องนี้เนี่ย อาจจะเป็นการถีบคุณแตงโมเนี่ยตกเรือหรือไม่ อันนี้คือการตั้งข้อสังเกตของท่านเรวัชนะมองว่าคุณแตงโมเนี่ยอาจจะถูกถีบและเป็นเหตุเนี่ยให้ตกเรือไป ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมท่านเรวัชพูดถึงเรื่องที่มีการโพสต์เนี่ยของอาจารย์ปานเทพไปดูที่โพสต์ของอาจารย์ปานเทพก่อนคุณผู้ชมคืออาจารย์ปานเทพเนี่ยมีการพูดถึงชื่อชื่อเรียกย่อนะคุณผู้ชมก็คือเป็นอาวิชัย ใช้คำว่าอาวิชัยแล้วก็มีการบอกว่าอาวิชัยเนี่ยเหมือนรู้จักคนบนเรือหรือเปล่า พยายามที่จะออกมาปกป้องและมองเรื่องนี้เนี่ยว่าเป็นอุบัติเหตุซึ่งท่านเรวัชเนี่ยก็เห็นแล้วก็บอกว่าหัวล่อเลยหัวล่อนะผู้ชมใช้คำว่าหัวล่อหรือว่าหัวเราะนี่แหละ มองว่าเรื่องนี้ไอ้แต้มเนี่ยหรือว่าอาวิชัยที่กล่าวถึงเนี่ยคิดว่าคงไม่ใช่ไอ้แต้มหรอกเพราะมันมีเรื่องเงินเนี่ยจำนวนหนึ่งล้านไอ้แต้มมันไม่มีขนาดนั้นมันขับรถเบนซ์มันยังผ่อนอยู่เลยอะไรแบบนี้นะผู้ชมท่านเรวัชเนี่ยเรื่องจากว่ามีความสนิทสนมเนี่ยกับ คุณอาวิชัยหรือว่าผู้การแต้มวิชัยสังประภัยเนี่ยผู้ชมเชื่อว่าไอ้ที่มีการลือกันในโลกโซเชียลหรือแม้แต่สิ่งที่อาจารย์ปานเทพโพสต์เนี่ย ไม่น่าจะใช่ผู้การแต้ม เพราะแต้มเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมุมมองของเพื่อนสนิทที่มีการออกมาพูดถึงเรื่องคำย่อที่มีการลือกันในโลกโซเชียลก็คือเรื่องอาวิชัยที่มีการไปมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยในเรื่องของคดีซึ่งอาเรวัชเนี่ยก็มองนะคุณผู้ชมว่าคงไม่ใช่วิชัยสังประภัยหรือว่าผู้การแต้มนั่นเองเราลองไปฟังเสียงท่านเรวัชกันแบบเต็มๆดูฮะ
แต่ท่านแต้มเนี่ยแม่ท่านแต้ม <laughs> คงไม่รวยขนาดนั้นหรอกครับมันก็ไม่ใช่ว่าร่ำรวยอะไรนักหนานะแต่วางมาดรวยไปอย่างนั้นนะครับ ครับ <laughs> ท่านแต้มวางมาดขับเบนซ์ <laughs> วางมาดขับเบนซ์ผมไม่รู้ว่าแม่นผ่อนหมดหรือยังก็ไม่รู้นะไม่ได้ซื้อสดแน่มาอย่างเงี้ย วางมาดใส่สูทใส่อะไรนะฮะวางใส่สูทใส่อะไรเนี่ย วางมาดฉีดน้ำหอมก็น้ำหอมได้มาฟรีๆก็ฉีดไปเจอกันก็กลิ่นน้ำหอมที่แต้มไม่ซ้ำกันนาทีนะครับ แต่เวลา เวลา ท่านแต้มไปวิพากษ์วิจารณ์คดีเนี่ย ก็ก็เหมือนผมเนี่ย หนึ่งเขาจะทดสอบจะทดลองอะไรกันยังไงมันไม่ทำให้รูปคดีเปลี่ยนไปได้หรอกครับนะฮะเพราะว่าสำนวนมันไปแล้วไง แต่ปรากฏว่าบุคลิกท่าทางพี่แต้มเนี่ย ไปพูดมันไปกวนตีนชาวบ้านน่ะแฟนคลับแตงโมเขาเยอะ <laughs> นะครับ แตงโมเป็นพิษเลยใช่ไหมพี่แต้มมาเนี่ย ไม่เป็นไรเป็นวิบากกรรมนะครับเป็นวิบากกรรมนะครับคือพี่แต้มเขาเก่งงานสอบสวนสืบสวนนะครับแล้วก็ ที่จริงน่าจะให้ร่วมไปทำคดีนี้เลยนะครับ นะฮะ ตอนนี้ใครก็ไม่รู้ดันมาพูดว่าคุณแตงโมเนี่ยไปกระซิบข้างหูคุณมดดำหรือยังไงก็ไม่รู้ว่าเออ อาวิชัยเนี่ยอยากจะ นอนกับหนูนะคนก็เฮ้ยวิชัยไอ้แต้มหรือเปล่าและไอ้แต้มไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าไปทดลองตกน้ำเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์นะครับโอ้โหซวยเลยพี่แต้มนะครับซวยแรกก็คือเมียบอกไอ้แก่มึงเอาเงินที่ไหนเนี่ยแล้วยังมึงยังคิดอย่างนี้อีกเลยนะครับซวยที่สองคือแม่ไม่มีเงินนะครับ <laughs> ซวยที่สองแม่ไม่มีเงินนะครับ ตังค์ไม่มีแล้วครับแบบประเภทโอ้โหจะไปให้ค่าตัวสาวทีละล้านเนี่ย นะครับ <laughs> พี่แต้ม พี่แต้มนี่เขาประเภทไก่ลายครับ พี่แต้มนี่ไก่ลายท่านรู้จักไก่ลายไหม ไก่ลายเจอตัวเมียนี่จะวางมาด วางมาดเอียงคอแล้วก็กรีดปีกฟัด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 ไปแต่ไม่ได้ปี้หรอกครับมาเงี้ยนะวางมาดไปงั้นนะครับพี่แต้มจะเป็นอย่างนั้นนะครับ <laughs> วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยที่จริงพี่แต้มวิพากษ์วิจารณ์ถูกนะแต่มันไม่ถูกใจท่านเท่านั้นแหละนะครับไม่ถูกใจท่านเท่านั้นแหละนะครับ คือ แม่ คน คนที่จะลื้อคดีคุณแตงโมเนี่ย มันก็สงสัยผมเองก็สงสัย เฮ้ยคนมันตกเรือ คนมันตกเรือแล้วมึงนั่งในเรือมึงไม่รู้เชียวเหรอ คนตกเรือเนี่ยไอ้ห่า ไม่ใช่แก้วตกนะ คนตกเรือเนี่ยมึงไม่โดดไปช่วยเชียวเหรอ นะผู้ชายที่ไปด้วยกันนะครับ ไม่รู้ว่าผมว่า อาจจะไปขัดใจพูดผิดหูให้คนบนเรือเขาตบเข้าไปแล้วถีบลงเรือเป็นไปได้มากกว่านะ เป็นไปได้มากกว่านะ นะครับรายละเอียดผมไม่รู้ไงนะครับ โอกาสถีบตกเรือเป็นไปได้สูงนะครับ ชาวบ้านเขาสนใจกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ไม่รู้อะ ที่จริงพนักงานสอบสวนวันนั้นเนี่ย
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ